กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนครับ วันนี้ครับเราอยู่กับเกม BIRDIE CRUSH นะฮะ เกมที่แบบรอคอยมาเป็นปีและบวกให้มันอีก1วันนะฮะ เพราะวันแรกที่มันเปิดมาเซิร์ฟล่มนะฮะ เซิร์ฟล่มทันทีครับผมนะฮะ คือไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันกากหรือมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไงนะฮะล่มนะครับ เกมครับหลายคนเล่นแล้วจะแบบคุ้นเคยกับมีกลิ่นอายของปังย่าบางคนแบบพี่ครับมันก๊อปปังย่ามาหรือเปล่านะฮะ ตัวละครหลักยังชื่อเอรินนะฮะคิดดูแล้วกันนะครับเขาไม่ได้ก๊อปนะครับเขาเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจนะฮะเราอย่าใช้คำว่าก๊อปนะฮะ ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากปังย่านะครับขนาดตัวละครหลักยังเป็นแบบใช้เวทมนต์เลยนะฮะเพราะฉะนั้น ปังย่าตัวหลักชื่อไอรินป่ะนะฮะอันนั้นก็เป็น แม่มดเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้เขาไม่ได้ก๊อปนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับตัวเกมครับมีระบบการแบบเล่นง่ายครับง่ายกว่าปังย่าเยอะนะฮะมีระบบหลายอย่างครับแต่ว่าจะเรียกว่าปังย่า rework ก็ได้ครับคือระบบหลายอย่างมันไม่เหมือนฮะมันเล่นง่ายกว่าเข้าใจง่ายกว่าครับแล้วก็ ไม่ได้มีระบบอะไรมากมายเท่าปังย่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำความเข้าใจง่ายๆครับเกมนี้จะเล่นได้แบบสบายๆนะครับคือแบบเสียงเพลงก็สุดอะนะฮะเสียงแบบเสียงพงเสียงเพลงเสียงบรรยากาศเสียงจังหวะทุกอย่าง สุดแบบสุดมากจริงนะครับคือแบบถ้าใครแบบลองเล่นก็จะรู้เลยนะฮะตัวเกมนะฮะยังมีอีกหนึ่งระบบที่สำคัญมากนะครับที่พี่คิดว่าจะไม่โดนแล้วนะฮะแต่สุดท้าย กูก็โดนจนได้นะฮะนั่นคือระบบแฟชั่นครับคือชุดมึงจะน่ารักไปไหนนะฮะคือแบบมีเท่าไหร่ใส่กันเต็มที่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครแบบ ไม่ใช่สายแฟร์นะฮะก็อาจจะไม่อินนะฮะแต่ถ้าสายแฟร์นะครับแนะนำนะฮะร้านเจน้ำนะครับตอนแรกนางไม่ได้เติมหรอกนะฮะเจอพี่เล้าหรือครับบอกเจน้ำเติมเถอะครับนะฮะคือแบบ มันต้องมีจริงๆของมันต้องมีแฟชั่นมันต้องมานะครับเพราะฉะนั้นลองไปติดต่อเจน้ำดูได้นะครับพี่คุยเรื่องราคาเรื่อง rate อะไรไว้หมดแล้วนะครับบอกว่ามาจากทางช่องพี่นะครับมันจะได้ราคาที่ถูกลงนะฮะคือแกจะมี rate อีก rate นึงอะครับมันจะมีโปรเยอะโปรอะไรแกลองคุยดูนะครับลองคุยดูแล้วกันนะบอกได้แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าระบบการตีการเล่นของเกมนี้ทั้งหมดตัวละครแต่ละตัวละครข้อดีข้อเด่นหรือว่าระบบที่ต้องความเข้าใจก่อนเลือกตัวละครคืออะไรไปครับ การตีของเกมนี้จะต่างจากเกมที่เราเคยเล่นนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นของแบบพวกปังยงปังย่าเนี่ยนะฮะเวลาเราเลือกไม้อะไรแบบนี้ครับมันจะแบบ ต้องเปลี่ยนไม้ถูกไหมครับแล้วระยะมันจะวิ่งตามแต่เกมนี้ครับเราฮะไม่ต้องเปลี่ยนไม้แต่อย่างใดนะครับเราสามารถกดที่แมปนะฮะเนี่ยนะฮะกดไปที่แมปหนึ่งที่นะครับจากนั้นครับ กดเลื่อนได้เลยครับว่าเราจะตีอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ครับตัวเกมจะปรับไม้ให้เราตามอัตโนมัติครับเพราะฉะนั้น มันมีหน้าที่แค่นี้นะครับอีกนึงถัดมาปกติถ้าเล่นปังย่าเนี่ยเราจะต้องมีการกดซ้ายกดขวาเพื่อเลือกให้ลูก spin ไป spin มาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้จะไม่ใช่แบบนั้นครับเราเลือก position ของลูกได้เลยครับว่าเราจะตีซ้ายตีขวาตีกดลงหรือตีเสยนะฮะมันบังคับได้แบบนี้แล้วคราวนี้การตีฮะจะแบ่งแบบ ออกเป็นประมาณ2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกคือใช้ skill นะกับที่2คือตีธรรมดานะครับเดี๋ยวไปตีธรรมดากันก่อนนะครับ ตีธรรมดานะฮะ สังเกตนะครับมันจะมีเกจอยู่ตรงกลางนะฮะเราแบบไม่จำเป็นต้องกด1ครั้งแล้วกดหยุดอีก1ครั้งเพื่อกะระยะนะครับเพราะฮะ ระยะที่เราเล็งไว้ตรงนี้คือมันจะตีไปเท่านี้ครับไม่ต้องกะเลยฮะว่าจะให้จุดตรงไหนเท่าไหร่เพื่อทำระยะไม่ต้องครับถ้าอยากได้ระยะเลือกเอาฮะมากะตรงนี้เอาไว้เท่าไหร่อยากได้ให้ตรงนี้ฮะกดไปจบครับกดอีกทีฮะจากนั้นครับวิธีตีครับกดที่คำว่าชูตนะฮะไอ้คำว่าช็อตนะฮะจากนั้นครับ ให้มันเกตวิ่งมาครับแล้วรอเกตวิ่งกลับมาแล้วรอกะจังหวะกดตรงกลางให้ได้ครับมันจะตีนะครับเกมนี้ มันจะเบี้ยวนิดนึงนะฮะตรงที่ว่าครับ ถ้าเราตีแบบไม่ได้ตรงกลางเกมนี้เบี้ยวคือเบี้ยวจริงจังแป๊กคือแป๊กจริงจังนะฮะไม่เหมือนปังย่าที่แบบมันยังมีตีติดนะครับเกมนี้แบบค่อนข้างเรียวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวลองตีให้ดูครับไปครับ กดครับเกตกลับมาฮะรอฮะ ปึ๊บครับตีครับเปี้ยงฮะ นี่นะฮะมีกดเร่งด้วยนะครับเห็นป่ะนะครับมันแบบถ้าเราตีพลาดไปครับ มันก็จะแบบเดี๋ยวลองแป๊กให้ดูก็ได้ ลองแป๊ก เนี่ย เห็นป่ะ มันยับนะเว้ยคือมันโคตรยับเลยเห็นป่ะคือแบบห่างแบบโอ้โหเละเทะนะครับ ลองให้ดูอีกรอบก็ได้ ลองแบบยับยับเลยยับยับไปยับยับไปดูฮะ เนี่ยโอ้โหคือแบบไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยฉะนั้นเกมนี้ครับ ไอแบบการตีให้โดนเกตตรงกลางเนี่ยสำคัญมากนะเดี๋ยวเรามาดูตรงกลางครับ แข็งจริงขอให้ตีนะพวกคุณ นะฮะเห็นป่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะประมาณนี้ครับคราวนี้การตีจะมีอีกอย่างที่พี่บอกไปครับอันนี้คือตีกดนะฮะมันจะลอดได้นะครับและตีอันเนี้ยจะตีเสยได้นะครับแต่ปัญหาอยู่ที่อย่างนี้ครับเกมนี้ครับ ตอนมันเริ่มต้นมาเลยครับ เราจะยังไม่สามารถตีลูกพวกนี้ได้นะฮะจนกว่าตัวละครครับจะถึงเลเวลใดเลเวลหนึ่งก่อนนะฮะแล้วเขาก็ถึงจะให้เราตีลูกแบบนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นฮะเลือกตัวละครกันดีๆนะครับมันมีผลต่อการตีแบบนี้ฮะ
번 더 보고.
คราวนี้เรามาดูเรื่องการพัตกันบ้างนะครับ เรื่องสำหรับการพัตครับ การพัตนะฮะ สังเกตนะครับ มันจะแบบเป็นจุดไหลๆลงไหลลงแบบนี้ถูกไหมฮะ อย่างเงี้ยแสดงว่าลายของกรีนครับ เทจากบนลงล่างนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันยิ่งแบบไหลเร็วนะครับ ก็แสดงว่ามันน่ะ ยิ่งชันนะฮะ หรือถ้ามันไหลลงข้างล่างเยอะๆแสดงว่าลายก็เทลงไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตีเบาๆอย่างเนี้ยลายพัดขึ้นถูกไหมฮะนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสีแดงๆก็แสดงว่าโอ้โหแบบเนินมันเนินจ๋าเลยนะฮะ แล้วเส้นมันจะวิ่งเร็วมากนะครับ อย่างนี้คือเห็นปะ
더 보고.
จุดไหลๆลงทางนี้แสดงว่าเอ็นแบบเอ็นนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ไหลลงนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาตีครับ เหมือนเดิมครับ กดแล้วก็เลือกหมุนตึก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 ตักตึกตักอะไรแบบนี้ได้เลยครับนะฮะ ระบบจะสอนอยู่นะฮะ เราสามารถลองดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นพัดไปก่อนฮะ ปึ้งฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น
버디 초이스.
จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ คราวนี้ มาแบบไกลขึ้นอีกนิดหน่อยครับอย่างเงี้ยไหลลงมาเยอะถูกไหมฮะ ไหลลงมาแต่ไม่เยอะมากครับ แต่เป็นการไหลลงนะฮะ คือให้เราเห็นว่ามันไหลลงนะครับอันเนี้ยช้าๆวิ่งช้าๆนะ ลายนี้ค่อยๆวิ่งอย่างนี้แสดงว่าแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่านิ่งแบบลายนิ่งเลยครับ ไม่เหมือนปังย่านะ ถ้าจุดอยู่ฝั่งไหนคือเทไปฝั่งนั้นนะฮะ อันนี้คือดูเฉยๆว่านิ่งหรือเปล่านะฮะ พัดไปครับ เนี่ยนะฮะอย่างอันเนี้ยครับเป็นการพัดลงเนินเห็นป่ะไหลลงไหลลงนะฮะเพราะฉะนั้นครับถ้าพัดแรงก็ทะลุนะฮะทะลุนะฮะเพราะฉะนั้นลองพัดนะฮะฟืบ นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับเรื่องไอ้พวกนี้มันดูง่ายครับมันไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ
버디
ลองดูครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องการใช้ skill บ้างครับถ้าเป็นเกมที่เราคุ้นเคยหรือพวกปังยงปังย่านะฮะ skill ครับเวลาใช้มันต้องกดเพื่อให้ติด combo ขึ้นลงขึ้นอะไรอยู่แถวๆนี้ดูไหมครับถ้าจำกันได้ขึ้นลงขึ้นขวาคือแบบ โทมาฮอคป่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มี spin ขวาใช่ไหมเราต้องบิดลูกให้สุดอยู่ประมาณแบบองศาลูกต้องอยู่ประมาณแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแต่เกมนี้ทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเวลาใช้ skill ครับกดไปได้เลยครับมันจะใช้ skill เลยครับซึ่ง skill มันจะมีต่างกันฮะอย่าง skill นี้ครับ Tremble Master ฮะถ้าสังเกตนะครับตรงเนี้ยอยู่ในทรายถูกไหมครับ rate การตี 58-68% ถ้ากดตรงนี้ครับ rate กลายเป็น 100% นะฮะ นะครับเล็งฮะเล็งหลุมเลยครับเล็งหลุมเลยครับจากนั้นครับ ตีให้ perfect shot ฮะ
비장의 한 발 갑니다.
ปาบครับปาบเข้าไปนะฮะแทบลงหลุมนะฮะเพราะฉะนั้นครับ skill นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูฮะลองดูครับว่าแบบแต่ละ skill มันมีความสำคัญมันมีความเด่นความด้อยยังไงนะฮะลองอีกทีก็ได้ครับ ไปครับ เนี่ยฮะแทบจะลงอ่ะชัวร์ๆนะครับเกมนี้นะครับเห็นบ้าโอ้โหตรงเป๊ะถ้ากะดีๆนี่ลงชัวร์นะครับเพราะฉะนั้น ลองดูฮะซึ่ง skill ฮะ main ของเกมนี้นะครับจะมีด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะครับซึ่งแต่ skill ความสามารถจะไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่าง Windbreaker นะฮะคือใช้แล้วลมจะไม่มีผลนะครับ Tumble Master เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเป็นการตีนะครับบนพื้นอะไรก็ได้นะฮะมันจะทำให้เราครับสามารถแบบใช้ลูกตีได้แบบ 100% นะครับอย่างทอร์นาโดครับจะเป็นลมหมุนอยู่ที่เสานะฮะจะมีระยะของมันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีเข้าไปใกล้นะฮะอีลมหมุนมันจะดูดลูกเข้าไปหาหลุมนะฮะหรือจะเป็น Spin Burst ที่ตีลงไปแล้วจะ spin ไปข้างหน้าเยอะๆนะฮะถ้าสมัยก่อนเล่นปังย่ากันนี่ spin กันสักแบบ 20-30 คือโอ้โหลูกนี่แทบจะเดินกันหลายหลานะฮะเพราะฉะนั้น skill นี้ก็คือนั่นแหละฮะนะครับทำให้ลูกพุ่งไปข้างหน้านะครับ Rocket Shot นะฮะตีขึ้นไปบนฟ้าเป็นจรวดแล้วพุ่งลงมานะครับถ้าเป็นเกมอื่นก็เรียกว่าโทมฮอคป่ะนะฮะเราจะเรียกกันว่าโทมฮอคนะครับด้วยความคุ้นเคยนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ Rocket Shot นะฮะ ส่วน Black Hole นะครับก็แบบมี Black Hole ครับแล้วก็ตีลงไปแล้วก็ลูกจะไปตกอยู่ตรงพื้น Black Hole ที่เราต้องการนะฮะ ส่วน Wormhole ครับอันเนี้ย ถ้าเป็นปังย่าเราเรียกว่า Cobra Crush ป่ะถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดนะแต่อันเนี้ยคือเป็นการตีเข้าไปครับแล้วมันก็จะมีแบบหลุมแบบเป็น black hole โผล่ออกมาเขาเรียกว่า wormhole ใช่ไหมหลุม wormhole ครับตีเข้าไปหลุมฟืบครับจากนั้นนะฮะจะมีหลุมอีกหลุมนึงเปิดออกมาครับแล้วก็ลูกจะ drop ลงไปตรงนั้นแหละตึ๊กตึ๊กตึ๊กจบเลย นะฮะเพราะฉะนั้น skill main ของเกมนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะลองไปปรับใช้กันดูนะครับลองไปปรับใช้กันดูฮะ คราวนี้มาถึง part ที่สำคัญที่สุดของเกมนี้เลยฮะนั่นคือคำถามที่ว่าเลือกตัวละครอะไรดีนะครับอย่างแรกเลยครับตัวเกมพอเปิดมามันจะให้เราเลือกตัวละครครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสกับอันนั้นแต่อย่างใดนะฮะเพราะตัวละครครับมันจะสามารถเปลี่ยนได้นะฮะตัวละครสามารถเปลี่ยนได้อย่างตรงนี้ครับ1 2 3เนี่ยเห็นป่ะมันให้เลือกฮะสมมติพี่อยากเอาแบบเจ๊สวยคนนี้ออกนะฮะกดเปลี่ยนเป็นหัวครับนะครับแล้วกดตกลงครับมันจะเป็นตัวละคร main ของเราทันทีนะครับคราวนี้ตัวละครแต่ละตัวมันจะโชว์ stat ที่ต่างกันถูกไหมฮะซึ่งเอาตรงๆเลยนะครับตรงๆเลยนะจากการที่ลองไปมุดเล่นเซิร์ฟของอินโดเลยตอนนั้นมานะครับที่ไทยยังไม่เปิดนะฮะ บอกตามตรงเลยว่า stat เริ่มต้นของตัวละครแทบไม่มีผลนะฮะ คืออยากเล่นตัวไหนนี่ไม่ต้องแคร์ stat เลยนะครับเลือกตัวที่ชอบได้เลยนะฮะและเมื่อเราทำแบบนั้นครับความยับเยินก็บังเกิดทันทีนะฮะ คือมันทำแบบนั้นบ่ได้ฮะนะครับคือตัวละครเนี่ยไอ้ stat ที่มันโชว์อ่ะมันเท่ากันก็จริงฮะแต่มันมีสิ่งที่มันทำให้ตัวละครแต่ละตัวแตกต่างกันครับนั่นคือตรงนี้ฮะ skill ทักษะครับ skill ทักษะครับมันจะทำให้แต่ละตัวละครมีข้อเด่นข้อด้อยที่ต่างกันนะครับอย่างอันเนี้ยตัวที่พี่ใช้นะฮะน้องเอรินของเรานะเห็นป่ะดูนะเป็นความกว้าง Nice Shot Good Shot หรือว่าขอบเขตทอร์นาโดหรือแบบเพิ่มความแม่นยำเมื่อตี Good Shot นะอันนี้ถูกป่ะถ้ามาดูเจนี่นะฮะเจ๊สวยของเรานะฮะเห็นป่ะ skill มันจะต่างกันครับนะครับเนี่ยโอกาสแก้เป็น Nice Shot บวก 4% เนี่ยแก้ระยะเมื่อตีได้ Nice Shot อย่างเงี้ยคือแต่ละตัวจุดเด่นมันจะไม่เหมือนกันครับอย่างถ้าเป็นเจเนี่ยนะครับโอกาสตีครับคือครับ ตีได้ไกลครับเพราะฉะนั้น stat ที่เขาโชว์ตอนแรกนะมีผลนะฮะคือมันแค่บอกว่าตัวละครนี้เวลามี skill รวมเข้าไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ลองเลือกดีๆนะครับถ้าเป็นน้องแบบเอรินนะฮะจะเน้นด้านการ control เป็นหลักนะครับคือแบบเรื่องความแม่นเรื่องเกรดกว้างอะไรเงี้ยคือนางเลยนะครับถ้าเป็นผู้ชายที่ลองเล่นมารู้สึกจะเป็นสาย balance มากกว่านะครับส่วนถ้าเป็นของมาติน่านะฮะจะเป็นการตีแบบระยะไกลนะครับ ส่วนของลูซี่เนี่ยนะครับข้อดีของเขาเลยครับคือเหมือนว่าเขาจะตีแม่นฮะนะครับคราวนี้คำถามคือความแม่นคืออะไรนะครับคือความแม่นนะคือเหมือนแบบตีแป๊กยังไงระยะก็ไม่ค่อยเสียนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย จะแตกต่างกับ น้องเอรินนะเอรินคือแถบมันจะกว้างกว่านะครับตีง่ายกว่าหน่อยแต่อันนี้คือถ้าแป๊กก็ไม่เจ็บมากนะครับเพราะฉะนั้นลองเลือกกันดูแล้วกันครับว่าเราสายไหนอะไรไงแต่ไม่จำเป็นต้องไปเครียดแต่แรกที่บอกฮะเลือกตัวอะไรมาก็ได้แล้วก็เอามาลองเล่นนะฮะรับรองว่า ตัดสินใจได้ไม่ยากแน่นอนครับ คราวนี้ตัวเกมก็จะมีหลายโหมดมากๆนะฮะมันจะมีแบบโหมดแมตช์เกรดกับลีกเดี่ยวนะครับเกมนี้ข้อดีของมันคือมันบังคับให้เราเล่นตัวละครด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับเพราะลีกเดี่ยวเนี่ยต้องใช้3ตัวในการลงนะฮะแต่แมตช์เกรดเนี่ยคือใช้ตัวเดียวลงนะครับแมตช์เกรดเนี่ยมันจะได้ของรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะฮะการจับคู่ถ้าชนะแต้มบวกแพ้แต้มลบนะครับลองแบบปั๊มตัวละครกันก่อนอะไรกันก่อนนะฮะแล้วก็มาลงกันตรงนี้นะครับรับรองว่าสนุกฮะ ระบบหลักๆคร่าวๆทั้งหมดนะฮะที่ต้องรู้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับว่าลองเล่นกันดูนะฮะลองมาโหลดไปเล่นกันดูรับรองว่าติดนะฮะ ไม่ได้ติดงอมแงมนะฮะติดอยู่หน้าโหลดแพดนะครับเพราะเขาเกมไม่ได้จริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นครับลองดูครับเพลงคลาสสิกภาพสวยเป็นการ์ตูนเล่นง่ายระบบทำความเข้าใจง่ายครับรับรองว่า ติดแบบ หยิบมาเล่นได้ตลอดเวลาแน่นอนนะฮะรับรองว่าติดใจแน่นอนครับฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามถ้าใครเจอพี่อ่อนให้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ